สวัสดีครับ FC เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้มา คลิป ส่องพระกับเวียงห้วยแถลงครับ EP ที่ 16 นะครับ สนใจพระองค์ไหนดูให้ชอบ ทักมาแบ่งปันกันได้ครับครับวันนี้ คลิปนี้ก็ได้พระมานำเสนอ9 องค์ครับเลขสวยครับ มีทั้งหมด3 แถว 3 เนื้อ 9 องค์ด้วยกันนะครับ ก็ มี แถวแรกก็เป็นโลหะแถวกลางก็เป็นสมเด็จ เนื้อผง แถวที่3ชั้นล่างสุดก็เป็นพระ เนื้อดินยอดนิยมครับ พระเนื้อดินยอดนิยม FC สนใจก็ทักไลน์มาได้ครับทักไลน์มาได้ที่ ไลน์ที่โชว์หน้า Facebook หน้า Facebook แล้วก็ หน้า YouTube ตัวนี้นะครับทักไลน์เข้ามาได้เลยครับ สอบถามไลน์มาที่ 0816505845 แล้วก็ 0857704527 นะครับ วันนี้ก็ นำเสนอชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกกันเลย นะฮะ ก็สมเป็น พระ โลหะนะครับ พระโลหะเป็นพระบูชาขนาด1 นิ้วนะครับเป็นพระบูชาขนาด1 นิ้ว ศิลปะนี้เป็นพระ สมัยรัตนโกสินทร์ นะครับ เป็นพระบูชาโครงข้างบนเป็นเนื้อเงินครับองค์ข้างล่างเป็นเนื้อสำริด สำริดทองดอกบวบ หรือ นี่ฮะ เป็นพระโลโบราณสองถอดครับ เป็นพระโลโบราณสองถอด ศิลปะนี้เป็น รัตนโกสินทร์ตอนปลายครับ ยุคเสาชิงช้า หล่อตันนะหล่อตัน สองถอด นี่ฮะ วางชั้นบน พุทธวางชั้นบน ทองเหลืองครับเนี่ยทองเหลืองสำริดนี่ เป็นพระบูชาขนาด1 นิ้ว ศิลปะ รัตนโกสินทร์ตอนปลายยุคเสาชิงช้าเป็นเนื้อโลหะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะครับ หรือไม่ก็เป็นพระกุวังหน้าครับนี่อย่างนี้เป็นพระกุวังหน้า อย่างนี้หายากมากครับ เป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงินโบราณ อย่างนี้สองถอดนะ ต่อไปก็ ดูอีกองค์ที่สองครับ นี่เป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน หล่อพิมพ์เงิน พิมพ์นิยม นี่พิมพ์นิยม โลหะนี้ เก่ามากครับนี่พระเก่ามาก ผิวนี้ น้ำทองผิว โลหะเนื้อโลหะเก่า เนี่ย เก่าแล้วโดนสัมผัสก็จะเป็น ผิว สาแดงๆครับผิวสาแดงๆก็ เป็นพระที่ อ้วนล่ำ พระ หลวงพ่อเงินแบบนี้เป็นพิมพ์นิยม หล่อก็หล่อโบราณครับโลหะนี้ แก่ ทองคำนี่แก่ทองคำ นี่ สาแดงลงที่สัมผัส โลหะแบบนี้ถ้าเป็น วรรณะที่มีเนื้อทองคำเยอะๆก็ จะออกแดงจะออกแดงถ้ายาม ถ้าว่าเราสัมผัสแล้ว ผิวองค์พระก็จะออกสนิมแดงสาแดงอย่างเงี้ย พระค่อนข้างจะ สวยครับตาคมลึก ปากมี ร่องลึกครับปากมีร่องลึก เห็นลายฟัน เป็นลายฟัน นี่ ช่วงใต้ฐานสังติก็ ลึก เป็น ช่วง นี้เป็น จะเห็นรอยเหนอะรอยเหนอะขององค์พระนี้ อย่างนี้เป็นพระพิมพ์นิยม เก่า ตาม สภาพแล้วนี่ ผ่านการใช้มา ผ่านการใช้ มานี่โชคโชนนะโชคโชนแต่ว่า ไม่สึกครับเป็นพระที่ไม่สึกนี่ มี หมุนรอบองค์พระแล้ว หล่อช่อพระหล่อช่อ พระหล่อช่อพระหล่อช่อลักษณะแล้ว มีสนิมหลบ ที่ก้นองค์พระ อ้วนล่ำ อ้วนล่ำ โอเคครับ ต่อไปก็ นำเสนอพระองค์ที่3โลหะนี้เป็นพระหล่อโบราณหลวงปู่ เทพโลกอุดรครับ รูปหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็น เถระ ในตำนานครับ เป็นรูปหล่อ โบราณนั่ง แท้แน่นอนครับแท้แน่นอน พอดีว่า เห็น พบเจอในสนามนี่น้อยมากครับ อย่างนี้ เป็นพระเกจิสร้างนะครับเก่า อันนี้ก็ดูจากแล้วเป็นพระ ที่หล่อโบราณ เนื้ออมเขียวเนื้ออมเขียวค่อนข้างจะ นั่งหล่อแบบนี้หายากมากเลยนะ แขวนคอห้อยได้ครับตั้งบูชาได้ครับ หลวงปู่เทพโลกอุดร เป็นเถระที่ มีชื่อเสียงโด่งดังมากครับ ฝั่ง พระสายป่านี่ จะ นับถือท่านครับ บางท่านก็เรียกว่าหลวงพ่อในดงหลวงพ่อในดง หลวงพ่อในดงองค์ดำอะไรอย่างเงี้ยเป็นพระ ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่าน ไปมาล่องหน ไร้ตัวตนครับ หลวงปู่เทพโลกอุดร เป็น เถระ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ อย่างนี้ หล่อโบราณ แท้ดูง่ายเลยครับแต่ไม่ทราบว่า สร้างที่วัดไหนครับ ต่อไปก็ดู ชมส่องพระ ต่อเนื้อผงครับ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่ฮะ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์โบราณ นี่ฮะอย่างนี้ พระพิมพ์ใหญ่พิมพ์โบราณ ข้างก็มีรอย นี่ รอยเนื้อ แดงๆก็ เป็นพระผงกำแพงครับพระผงกำแพง นี่พระผงกำแพง เม็ดนี่ข้างๆก็มีมวลสารแล้วก็ แลดอกมะขามพระผงกำแพงฮะ ติขอบข้างองค์พระนี่มีความนึบนะฮะเกณฑ์มันทั้งอิว เกณฑ์มัน คมซุ้มไว้ ใหญ่ ครับผมต่อไปก็ ชมพระเนื้อผงพุทธคุณนะ หลังจาน ผงพุทธคุณหลังจาน เป็นพระผง ล้วนนะนี่ผงล้วน ผงพุทธคุณ พิมพ์ทรงนี้ เป็นพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะฮะ ก็เรียกผงเกสรตรงนี้เป็นผงเกสร ผงเกสร รอมีจานเป็นพระยุค เก่า อันนี้ก็ จานหลังยัน เปียกนะฮะอย่างนี้นะครับ เป็นพระหลวงปู่บุญนะ วัดกลางบางแก้ว แต่เนื้อเกสรนี้ เป็นกิจิวัดกลางบางแก้วแน่นอนครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่บุญครับ ต่อไปก็เป็นสมเด็จ อีก องค์หนึ่งครับนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธานนะ พิมพ์โบราณ พระนี้ เป็นพระหนึบเนื้อหนึบ พระค่อนข้างที่จะ น่าสนใจครับส่องเลยน่าสนใจมวลสารเยอะ เป็นพระนี่ แก่มวลสาร ครบสูตรครับนี่พระผง ช่วงโดนสัมผัสก็จะเนื้อเน่าๆนี่ เนื้อเนึบๆเน่าๆเหมือน กยาศาสตร์นะ แก่ผง นี่ อันนี้องค์นี้จะ แก่เนื้อแบบหนึบๆนะฮะแก่เนื้อแบบหนึบแก่มวลสาร แก่ผง จะแก่ออกผงนะฮะออกผงพุทธคุณ แก่ผงพุทธคุณเนื้อจะออกหนึบๆ นี่ ดูผิวองค์พระนะครับ พระผิวองค์พระก็ จะแก่ น้ำมันหนึบๆนะฮะ เห็นมันหนึบๆ ครับนี่ดูข้างหลังครับ นี่ช่วงนี้ช่วงบนนี้ก็ จะออก หนึบๆฮะเนื้อเขาเรียกว่าภาษาพระก็เรียกว่าพระเน่าๆนะเนื้อเน่าๆเป็นพระ ที่โดน เก็บอายุมากๆก็อายุเยอะๆนานๆก็จะออกแบบหนึบๆหนึบๆ เป็น ผงอิทธิเจ มวลสารก็จะแก่ผง พุทธคุณนะผงอิทธิเจของหลวงปู่ ลักษณะเหมือนกับว่าพระเป็น สองผิวนะฮะเนี่ย เนื้อในองค์พระก็จะออกแบบหนึบๆแก่น้ำมันตั้งอิ๋วเนี่ย ช่วงขาวๆนี่ก็จะแก่ ผง แก่ผง นี่ฮะ องค์นี้ นี่ฮะ ช่วงข้างก็ จะเห็นรอยตัด นี่ฮะ เห็นรอยตัด เป็นพระผิวเดิม พอเก็บไว้นานๆก็ จะมี คราบฝ้าผิวองค์พระครับเป็นผิวสองชั้นนะ นี่เป็นพระผิวสองชั้น นะครับ ดูข้างตัดนะ ครับผมพระสมเด็จนี่เนื้อหาน่าสนใจครับ พระแท้ ครับพระแท้ออกฟอร์มแบบ แก่ผง ครับผม ผงพุทธคุณนะ ต่อไปก็เป็น เหลือ3องค์สุดท้าย ก็จะ เหลือเป็นพระ ที่ ได้มาตอนหัวค่ำนี่ ก็จะเป็น พระผงสุพรรณ อยู่ ในกลุ่มเบญจภาคี นี่ ก็จะออก เนื้อเกสรครับ นี่พระ เนื้อละเอียดฮะเนื้อละเอียดเนื้อดินละเอียด เกสร นี่ พระนี้นี่ผมกว่าจะจีบมาได้นี่ เจ้าของห่วงมากครับ องค์นี้ เขาบอกว่าพระองค์นี้ เหมือนในหนังสือ เหมือนในหนังสือพิมพ์ที่ลง ว่า ผมห่วงมากครับ ต้อง เสีย แรง ทั้งเสียพระทั้งเสียแรง นะครับเสียแรง นี่ครับ พระค่อนข้างจะมีเสน่ห์ พระค่อนข้างจะมีเสน่ห์เนื้อละเอียด เป็นเนื้อดิน จริงๆแล้วเนื้อผงสุพรรณเนี่ยเป็นพระเนื้อเกสรครับเนื้อเกสร นี่ครับ ข้างหลังแล้วข้างหน้า ก็ดูข้างอีกนิดนะอีกข้าง ข้าง นี่ฮะ นี่ครับถูกใจมากครับถูกใจ ก็จะ นี่ฮะ ดู ซูมให้ดูซูมดูข้างองค์พระนะฮะ พระมีมิติฮะ บอกถ้าพระมีเสน่ห์พระแท้นี่ พระจะมีมิติฮะ นี่ฮะพระจะมีมิติ